ครับสวัสดีครับกับผม Pee.Mejeidee นะครับและนี่คือเกม คืนสยองแอนตาร์กติกานะครับผมกับตอนที่2กันแล้วนะครับเราก็หนีออกมาจาก ฐานของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่บน snowmobile ทำการขับ snowmobile หนีออกจากที่แห่งนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่แคบมากเลย จะรอดออกไปได้ไหมเนี่ยต้องจะ วิ่งไปเบาๆเบาๆเบาๆ โอ้ยที่มันนี่มันแคบเหลือเกิน ระวัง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 โอ้ยเกือบตกเหว ด้านซ้ายนี่เป็นเหวโอ้ยทางลาด กระโดดข้ามไป โอเคยังรอดไปได้ ประคองดีๆหวังว่าจะไม่มีตัวอะไรโผล่มานะ เฮ้ย ต้องขยับปะโอ้ยที่นี่มันแคบตรงนี้มันแคบมาก ระวังระวังระวัง เอ้ยเจอแคมป์ จอด กระโดดลงมาเป็นที่เรียบร้อยครับผม กระสุนมีเหลืออยู่5นัด เปิดประตูไป มีตัวอะไรไหมไม่มี ปิดประตูให้เรียบร้อย ป้องกันตัวอะไรโผล่มาโอเคมีจุด save โอเคกระสุนช่วยชีวิต reload ให้พร้อม โอเคในรังเพลิงมี7นะครับ ไม่มีอะไรแล้วที่นี่ มีโน้ตอ่าน มือของฉันสั่น ที่แห่งใหม่ที่เราขุดค้นพบถ้ำขนาดใหญ่เพียง20 เมตรใต้ผิวพื้นน้ำแข็ง เซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวบางอย่างในตัวมันแต่ก็เห็นได้ว่าชัดว่าเป็นเพียงข้อผิดพลาดของฮาร์ดแวร์ วิศวกรกำลังคิดจะปรับเปลี่ยน สว่านเพื่อให้พวกเราสามารถลงไปที่นั่นทุกคนอยู่ใน บนของ ไม่ได้นอนเป็นเวลา3 วัน ฉันจะกลับไปที่สถานวิจัยบอกเพื่อนร่วมงานของฉันทุกอย่าง โอเค เหมือนจะ เกี่ยวกับการขุดเจาะนะฮะ โอเค save ไปก่อนแล้วกัน การ save คือดีงาม เราต้องออกไปประจนภัยข้างนอกกันต่อใช่ไหมเนี่ยโอเค ไปลุยกันต่อเลยครับผม การเดินทางต้องไปต่อ เมื่อกี้ลืมอ่านป้ายอะไรวะถนนข้างนอก เอ๊ะทำไมชุดสโมบิลของเราเปลี่ยนวะ ก่อนหน้านี้เราใส่เป็นชุดลายพรางไม่ใช่เหรอ ทำไมมันออกตอนนี้เป็นสีแดงขาววะ ช่างมันไม่เป็นไร มันเป็นบั๊กของเกม แต่ตอนนี้เราต้องระวังอุปสรรคข้างหน้า มีสมาธิกับตัวเกมให้มากที่สุดนะครับ โอเคมาถึงถ้ำแล้ว เฮ้ยเยอะเกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ไม่ ทางข้างหน้าถูกตัดขาด แล้วมึงจะมาถล่มอะไรตอนนี้วะเนี่ย เฮ้ย ตัวควย โอ้ยพวกมันเต็มเลย โอ้ยทางตัดขาด สวยละ สวยละ วิ่งสิเอวิ่ง มึงวิ่งเร็วได้แค่นี้เหรอวะ แผ่นไม้กระดาน เอาแผ่นไม้กระดานมาวาง โอ้โห ตัวควย ตัวหาพวกนี้มาเต็มเลย เอ้ย เอ้ย อุ้ย สวยแล้ว ไปแล้ว เลือดเหลือ 50% อุ้ย อุ้ยเชี่ยพ่อ ใจเย็น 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 กูไปแล้ว อุ้ย อุ้ย ขนตูดกูลุกเลย ไปแล้ว ตุอุ้ย ที่มันเต็มมาเตะเยอะแยะเลย ชนแม่งเลยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้ออ้อชนหิน ชนหิน อ่านข้างหน้าไม่ทันป้ายอะไรไม่รู้ โอเค เราก็ผ่านมาด่านอีกด่านส่วนด่านหนึ่งแล้วนะครับผม เฮ้ย ต๊อปก่อน เดี๋ยว กูยังไม่ได้ อ้อยไอ้เชี่ย โอ้ย เลือด 30% เดี๋ยว นะให้ของ อาวุธ มีหยุกมียา มี แต่เสียตังค์ เชี่ย เอ้ย เราจะรักษาไง ไม่ ใช้ยาสิ ใช้ยา พวกหาพวกนี้เต็มไปหมดเลย เราไปตรงนี้ก่อนดีกว่า มีอะไรสำรวจไหม เหมือนศัตรูมันยังไม่เห็นเรานะครับ เฮ้ย ชิบ โอ้ย จนได้ ดูเหมือนเครื่องยนต์จะเสียหายบีอะไรบางอย่างขาดหายไป อะไรขาดหายไปเครื่องยนต์เราต้องขึ้นลิฟต์กระเช้าตรงนี้สินะขึ้นไปข้างบนตรงนี้ แต่มีบางอย่างหายไปไม่ครบไม่ครบ เราจะเข้าไปยังไงโดยที่ไอ้พวกหาพวกนี้ไม่เห็นเราเนี่ย ไอ้ตัวนี้เข้ามาใกล้เราแล้ว ตรงนี้ทางที่เรามา ไอ้นี่มันหยุดว่ะ หันไปตรงนู้นก่อนไปไปแล้วนะ กูไปละ ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มึงตามมาไหมตามไปอีกตามอุ้ยลูกหมดไอ้เวนลูกหมด โอ้โหนี่ก็มี เดี๋ยวโอ้โหกูมาวิ่งมาถึงนี่ได้ไงไม่รู้ มาพร้อมกับสัตว์ประหลาด แล้วแน่นอนกูก็ต้องตาย กูจะเล่นต่อ แล้วมึงเอาสัตว์ประหลาดเข้ามาด้วยเหรอ เฮ้ยเหี้ย เดี๋ยวกูเติมของก่อน ไหนกระสุนเหี้ยอะไร ใจเย็นหน่อยที่พ่อเอ้ย อ้าวทางตันโอ้โหเอ้ย เรียบร้อย มึงให้กูเล่นหน่อยได้ไหมวะ โอ้ย อ้าว กูมาทะลุมาที่ไหนเนี่ย ไอ้ชาสาครุฑ ไอ้เกมเหี้ย มึงทำอย่างนี้กับกูไม่ได้ ตรวจสอบอาคารหลักโอเค กระสุน เหมือนตอนเริ่มต้นนะฮะ เราต้องวิ่งไปทางนี้โดยที่ไม่ต้องสนใจพวกมัน เข้ามาในนี้เลย ไม่ต้องสนใจพวกแม่ง มึงอย่าตามมากูแล้วกัน จะตามมาไหมวะไม่น่าตามนะฮะ เติมเลือดก่อนดีกว่า อย่าไปโดนประตูให้มันเปิดแล้วกัน ในนี้ไม่มีอะไร นั่นไงกระสุนหรืออะไรวะ ปิดให้เรียบร้อย เดี๋ยวขออ่านเอกสารนี้ก่อน อ๋อ แผนที่ดูตรงไหนนะ ลืมแล้ว โอเค ตรงนี้ ข้างนอกร้องลั่นเลย นี่กระสุน โอ้ มันให้กระสุนก็ไม่ได้เยอะนะ ให้ทีละนัดสองนัดนะฮะ โอ้ย เสียของไปหนึ่งนัด ปืนลูกซอง มีแต่ลูก แต่ซองไม่มี ยา ในการเชื่อมต่อ กับการตายของสหาย บิคินหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ขออภัย ไม่อ่านภาษาอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง และสถานการณ์ฉุกเฉินที่สถานีการตัดสินใจเกือบจะเป็นเอกฉันท์เพื่อยุติการเดินทาง ทำลายตัวอย่างทั้งหมดที่อยู่ภายใต้การตรวจ ภายใต้การสอบสวนและ บ่อนทำลายลงในถ้ำ สหายบาบาบาโหวตให้กับการตัดสินใจซึ่งแน่นอน ควรจะรายงานไปยังเจ้าหน้าที่ ส่งสัญญาณ ความทุกข์และคำแนะนำไปยังสถานีวิจัยทันที จากนั้น ไปยังแผ่นดินใหญ่ ข้อความควรเน้นการ มีอยู่และสิ่งมีชีวิตที่อันตรายมากในอุโมงค์ พิธีสารกาประชุม 7 ธันวา เวลา 12:37 น.เป็นบันทึกที่ มีทีมสำรวจว่าสิ่งมีชีวิตนี้เป็นอันตรายนะฮะ ให้ทำการ ทำลาย สัตว์ตกใจ เซฟก่อน เซฟคือดีงามที่สุด <coughs> ตรงนี้คือ หยิบเชื้อเพลิงขึ้นมา เสียงเดินที่ไหนวะ นี่เป็นรูปอะไรสักอย่าง ที่นี่ปะวะ แผ่นไม้ ตรงนี้ไปไม่ได้ ดูเหมือนฉันต้องใช้คีย์การ์ดเพื่อป้อน เสียงข้างนอกพวกสัตว์ประหลาดเต็มไปหมดเลยนะฮะ ห้องนี้คืออะไร เจอศพนะฮะ แต่เมื่อกี้เราวิ่งมาพร้อมกับสัตว์ประหลาดเลยเละเทะได้ไปหมดเลย โอเค นี่ไงคีย์การ์ด ได้เรียบร้อย ส่องออกข้างนอกเฮ้ย มีคนอยู่ข้างนอกแล้วสัตว์ประหลาดไม่ทำอะไรพวกมันเลย พ่อของเขาแน่นอน เขายังมีชีวิตอยู่ โอเค สำรวจที่ศพไม่มีอะไร ห้องนี้มีอะไรนอกจากศพกับคีย์การ์ดไหม ในลังไม่มีหาเลย สวิตช์ปุ่ม สวิตช์ ตรงนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้ โอเคปะ ตกใจไอ้หาลาก โอเค เราไม่ต้องออกไปข้างนอกแล้วไปคีย์การ์ด ใช้คีย์การ์ดสับ เปิดประตูเรียบร้อย นี่คืออะไร ฉันเอาไฟฉายมา ไฟฉายเหรอ ไม่มีปุ่มให้เปิดไฟฉายว่ะ อาจจะต้องใช้ อาจจะตัวเกมอาจจะให้เราใช้ตอนที่อยู่ในที่มืดก็ได้นะฮะ กระสุน7นัด วิเศษ การ control บังคับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เกมนี้ ไม่เจอตัวอะไรนะ โอเค ในห้องนั้นตรงหน้าเราแน่นอนได้ยินเสียงอยู่หลังประตูนี่เลย เฮ้ยเหี้ย มึงอย่า โอ๊ยทำไมกูยิงไม่โดน โอ้ย เลือดลดไปครึ่งหนึ่งเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงอย่าหน้าด้านดิ โอ้ย โอ้ย ล่อสลูกหมดเลยกู เฮ้ย ยังมีอีกเหรอ ได้ยินเสียง เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนขวาน ได้ยินเสียงเหมือน มันเดินอยู่ข้างนอกเนี่ย โอเค มันเดินอยู่ข้างนอก ไม่มีอะไร ใจเย็นตั้งสติไว้ คนดูอาจจะไม่กลัว แต่คนเล่นนะกลัว กลัวจะขนตูดลุกหมดแล้วเนี่ย ใส่หูฟังด้วยเกมหานี่ ตอนนี้พี่หมีใส่หูฟังนะครับ เฮ้ยเหี้ยพ่อ เติมเลือด เอ้ย เอ้ย ไอ้ห่าขวานแรงกว่า อุ๊ย มันเข้ามาได้ไง ฟันแม่งเลย ฟันแม่งเลย ฟันดิ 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 โอ้โห อะไรเนี่ย เมื่อกี้ฟันไม่โดน ข่วยเอ้ย มันเข้ามาได้ไงวะ ไม่มีอะไรเลยที่นี่ กระสุน ปืนไม่มีกระสุน มันคือเศษเหล็กดีๆ สำรวจหาของก่อน ไม่มีอะไรเลย เจอแล้ว คืออะไร กระสุน6นัด โอเค เยี่ยม อ้าว แต่ไม่ใช่กระสุนปืนที่เราจะใช้งาน โถเวรกรรมเอ้ย เชื้อเพลิง เอกสาร ฉันไม่เข้าใจอะไรเลย จากการวิจัย เรดิโอคาร์บอนนอต อายุของสิ่งมีชีวิตที่เราส่งไปยังห้องปฏิบัติการนั้นไม่ใช่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ องค์ประกอบแสดงว่า มาจากเราในเวลาเดียวกัน เป็นไปได้อย่างไร ฉันไม่ชอบสิ่งนี้ทั้งหมด สิ่งมีชีวิตทั้งหมดนี้ ไม่ได้มีอายุ ก่อนประวัติศาสตร์ ได้ฟิลแล้ว แต่เป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ อาจจะเป็นร่างของมนุษย์ที่กลายพันธุ์อีกส่วนหนึ่งก็ได้นะครับผม จากข้อสันนิษฐานของผม เติมกระสุนให้พร้อม รู้สึกว่าขวานมันจะแรงกว่า กระสุนปืนนะ ตกใจหาลาก โอเค เราต้องเอาฟิลไป ติดที่นั่นใช่ไหม เสียงใกล้ๆกูเลย นั่นไง หนึ่ง หรือว่าจะใช้ปืนยิงดี ปืนยิง โอ้ยยิงไม่โดน โอ้ย 1แม็กต่อ1ชีวิต หลังประตูนี้ป่ะ โอเค ไม่ใช่ห้องนี้ กลับไปทางห้องทางขวามือ กูอยาก save เกมว่ะ ขอ save เกมก่อน save ก่อน save คือดีงามที่สุด เอาละ แล้วพอเราออกไปปุ๊บ เราก็จะวิ่งทันที ตั้งสติ โอ้กระสุนเหลือนัดเดียวไปทำหาอะไรได้วะ ข้างนอกศัตรูเพียบ เดี๋ยวดูแผนที่นิดนึงนะครับผม ออกไปทางนี้ ทางขวานะ ออกไปนี่เลี้ยวขวา สวิตช์ตรงนี้ โอเค เนื้อวัน เดือน ปี โอ้โห ตรงหน้ากู เลี้ยวขวา โอ้ย เสียงไล่หลังกู มาติดๆ ติดสวิตช์ มีใครตามกูมาไหม ไม่มีนะ โอ้ย เอาติดฉีอะไรโอ้ โอเค สวิตช์ทางนี้เรียบร้อย อ้าว แล้วเราจะไปอุ๊ยมันมาแล้วหนึ่งตัว นี่ฟันแม่งเลย ขวานดีกว่า ปืนอีกเว้ยไปมา อยู่หลัง อยู่ด้านหลังว่ะ มันต้องการสวิตช์อะไรแถวนี้ไหม เหมือนศัตรูมันมาเรื่อยๆนะ อุ้ยเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว อุ้ยวิ่งมาเลยวิ่งมาแล้ววิ่งมาตะไกลฟันแม่งสองที เลือดเหลือ35ไม่รู้มาทำไมที่นี่แต่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย กระโดดขึ้นมา ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย โอ้โหโผล่มาอีกตัวหนึ่งเอ้ยเอ้ย เลือดเหลือ 20% หน้ากูซีดแล้ว ยาหยุกยาอะไรก็ไม่มี จะออกไปจากที่นี่ยังไงเนี่ย สวิตช์โอ้ยตรงนู้นมี ตัวเล็กๆตัวน้อยตัวเล็กตัวน้อยอยู่ ไม่เสี่ยงครับ ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องกดสวิตช์อะไรตรงไหนสักที่หนึ่งหรือเปล่า มีวาล์วตรงนี้ทำอะไรไม่ได้ สวิตช์ไฟติดทำงานแล้ว ดูเหมือนว่าเครื่องยนต์ เฮ้ย ไอ้เชี่ยตกใจหมด เอาตายหาขึ้นมาหากูอีก ดูเหมือนเครื่องยนต์จะเสียและมีบางอย่างขาดหายไปอีกแล้วเหรอ ยังไม่ครบอีก นั่นคนปะ ไม่ใช่คนวะ ฟัน เลือดเหลือ10จะเอาไงกับชีวิตดีวะเนี่ย หรือว่าเราต้องไปที่อุโมงค์ตรงนั้นวะ มันมีคนมาตรงนี้นี่หว่านี่ไง ทางว่าเข้าไปแย่ๆ กูโง่จังนานไอเวน โอ้ย กว่าจะผ่านตรงจุด โอ้โหแต่เลือดเหลือ 10% เวนเอ้ย โฮ้ยมาถึง มึงจะเอากูเลยเหรอ โอ้โหเลือดเหลือ 5% ตอกย้ำ ระเบิด พี่หมีว่าเกมพี่หมีเนี่ยเกมนี้พี่หมีเล่นไม่จบ ยังไงยังไงก็เล่นไม่จบแล้วปืนลูกซองกูมาจากไหนเนี่ยกูยังไม่เจอ โอ้โหไอเวน โอ้ย มาเรื่อยๆเลยเว้ย ไอ้รูหานี่เข้าได้ไหม อ่ะ มีรูเล็กๆตรงนี้ ทะลุได้ไหมทะลุได้วะ ที่พักอาศัย ที่พักอาศัยเข้าได้ ปิดประตูเรียบร้อย เซฟเกม โอ้ย โอ้โหที่นี่ โอ้ยแย่ ช่วยชีวิตกูได้เยอะ ของพร้อมของเพียบ เชื้อเพลิงกระสุนปืน โอเคเยี่ยมเลยที่นี่ อ่ะเจอเอกสารครับอ่าน เราเพิ่งค้นพบสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ฉันไม่อยากจะเชื่อสายตา มันถูกเก็บรักษาไว้อย่างสมบูรณ์ในน้ำแข็งและมีลักษณะคล้ายกับสัตว์จำพวก คริสเตเชียน เราจะส่งไปยังห้องปฏิบัติการเพื่อการศึกษา การเดินทางของเรา จะ ลงไปในประวัติศาสตร์ โอเค ประวัติศาสตร์ของเองนี่มันน่ากลัวเหลือเกิน โอเคเอกสารอีกอันนึง อ่านอ๋อไม่ใช่แผนที่ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ <laughs> มึงทะลุเข้ามาแต่ขาไม่ได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามกดหากดเหวอะไรก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่หมีในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผม ไม่แน่ใจว่าจะเล่นจบไหมเกมนี้ น่ากลัวยากด้วย control ก็ยากชิบหาย โอเค ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย กูจะรอดไหมเนี่ยเว้ย